ครับสวัสดีครับพบผมเช่นเดิมครับทีมงานสไปเดอร์แมนวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วในการตัดต้นไม้ช่วยเหลือประชาชน วันนี้มีภารกิจนะครับที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งนะครับ ก็ได้รับมอบหมายเป็นการตรวจสอบหลังคารั่วโดยการใช้รถกระเช้านะครับ หอน้ำเรานะครับคลองเตย ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ทำการตัดต้นไม้2ต้น เป็นต้นไม้กิ่ง ไม้แห้งตายครับเหนียวมากครับนี่ฮะต่อ ตัดโค่นล้มมาแล้วครับ นะฮะเห็นไหมครับ ไม้เนื้อแข็งครับก็ต้องใช้น้ำมันล่อ นะฮะนี่คือต้นขนาด ใหญ่พอสมควรครับ เหนียวมากครับ นะฮะเหนียวนะครับ โรงเรียนนี้ก็ลูกหลานของนักดับเพลิงก็เรียนอยู่นะครับในซอยสุขุมวิท22นะครับ นะ ใครอยากไปทำเขียงได้ฮะแต่ผมไม่แนะนำนะว่าไม่คุ้มกับค่าน้ำมันในการตัดเลยฮะเลื่อยยนต์เราพังไปหลายตัวแล้ว ลงไปกิ่งนะครับ อันนี้อยู่ระหว่างการปรับเลื่อยยนต์นะครับตัดไปแล้วเพื่อเป็นการทอนแล้วก็คันเคลื่อนย้าย นะครับโดยคลองเตย2นะฮะ คลองเตย2ควบคุมแล้ว ปฏิบัติหน้าที่ครับเสื้อดำนะฮะ ตอนนี้มาครูอ้ำนะครับครูอ้ำก็ ฮะ เด็กอุบลครับ ทำการเลื่อยยนต์บนปลายนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ เอาปลายเลยปลายเลยครับยกลำบาก เนี่ยครับ นี่เห็นไหมใกล้ไปมันยกไม่ได้ติดกันอยู่ ฮะ จะติดโดนกี่นู้นฮะเอา ใกล้กำลังตัดฮะไปดูเรื่องตะปู ก็ นะครับก็ทำการเซ็ตเครื่องยนต์และเลื่อยยนต์พร้อมกับ ครูสองท่านเมื่อกี้ก็ทำการตัดไปต้นหนึ่งก็มีน้องนาย สวัสดีชาวชนนะชาวเชียนนะ
เดี๋ยว
แล้วก็ครูพัทรวิทย์นะฮะคนหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็มือตัดเหมือนกันหมดไปแล้วหนึ่งต้น นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่ในการตัดทอนต่อครับ ขาดไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ โอเคครับหมดไปสองท่อนแล้วครับเรียบร้อยนะครับมาตรงนี้เลยครูนี่เลยครู ทำเหรอเอานี้เอานี้นี่ เอามาเลยตรงนี้ได้เลยได้เลย ฮะ
พี่มา
ไม่ได้ครับมันหนักมันหนัก ตัดข้างล่างขึ้นมา ตัดข้างล่างขึ้นมาเสยขึ้นมา วางข้างล่างขึ้นมา ครับโดยการเป็นการ เทคนิคในการสอนตัดต้นไม้โดยการใช้เลื่อยยนต์ในตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเจอในการตัดทอนคลิปหน้าต่อไปครับวันนี้เสียงดังมาก นะฮะ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นที่สองนะครับ เราไปดูฮะ นอนตายอยู่ฮะ นะครับ นี่คือการ ไม้เนื้อแข็งซึ่งเป็นไม้ที่ตายแล้วเรียบร้อยนะเป็นไม้ที่ตายแล้วนะครับ เห็นสภาพนะครับ ใครที่จะตัดต้นไม้นะครับ กรุณานะครับ ตัดทอนตกแต่งนะครับ ถ้าเกิดอายุมากแล้วก็ไม่ต้องตัดถึงให้มันโขนนะครับ แล้วมันจะตัดยากแล้วมันตายนะครับนะฮะประมาณนี้นะถ้าตัดแล้วมันจะแตกกิ่งประมาณนี้เป็นพุ่ม ประมาณนี้นะถ้าเกิดตัดเยอะแบบนี้ต้นไม้จะตายนะครับ มันจะตายนะครับเนี้ย นะครับ ก็ถ้าจะตัดต้นไม้ นะครับให้ติดต่อทางสำนักงานเขตได้ครับจะมีทีมงานตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหตุฉุกเฉิน แล้ว 24 ชั่วโมงโทรหาเราได้นะครับ 199 ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือว่าหน่วยในที่เป็นพื้นที่คลองเตยก็ดับเพลิงและกู้ภัยคลองเตยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ นะฮะนี่คือการตัดเดี๋ยวผมต้องมาทอนต่อนะครับ นี่คือนักเรียนโรงเรียนสายน้ำผึ้ง นะครับ นะฮะ โรงเรียนเรานะครับ มีเด็กลูกหลานของนักดับเพลิงที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ พื้นที่โรงเรียนนะครับใครที่จะมาเรียนหนังสือก็ มาติดต่อได้นะครับตอนนี้ยังการเปิดภาคเรียนอยู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้าต่อไปนะครับไปเจอครับสวัสดีครับ